ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์นะครับก็ จะส่งบอนสีนะครับ เป็นวันจันทร์นะท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม อีกครั้งนะครับ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะท่านผู้ชมน้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันเลยนะครับ เนี่ยน้องแบงค์ก็จะวางบอนสีไว้แบบนี้นะครับ จะเป็นบอนสีนอกตู้เนาะนี่ครับ แล้วก็คัดมาขายบอนสีเนี่ยวางตรงนี้ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็คือน้องแข็งแรงแล้วเนาะ ก็จะมีบอนสีสวยๆแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาใครซื้อครบ 500 จะส่งฟรีนะครับ ใครซื้อครบ 1,000 บาทนะครับ แถมฟรี 2 ต้นเลยนะท่านผู้ชมนะครับ พร้อมส่งฟรีนะท่านผู้ชม ค่าจะส่ง 49 บาทเหมาครับ มีปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ไม่พร้อมโอนนะ โอเคนะครับ มาเริ่มกันต้นแรกเลยนะครับ น้องแมงก็จะมีบอนสีกระถาง 4 กระถาง 6 นะครับ ต้นแรก จะเป็นต้นนี้น้องแบงค์ลืมชื่อนะครับ ให้เป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมสวยมากครับ แดดแรงมากๆเลยตอนเช้า อันนี้เป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมสวยมาก ต้นนี้นะครับเป็นบอนเหลืองอยู่นอกตู้แล้วนะ สวยมากครับ ครับจะเป็นจุดชมพูนะครับ แบบนี้ นี่ครับ จุดชมพู สวยมากๆครับ ต้นนี้เอาไปอยู่ที่ 50 บาทนะท่านผู้ชมสวยมาก นี่ครับ ต้นแรกกระถาง 4 นะครับ ต่อไปกระถาง 5 นะครับ นารีบุรพาแผงท่านผู้ชม จะเป็นบอนชมพูนะครับ เป็นบอนนอกตู้นะ น้องค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก้านแข็งแรงสวยมากๆครับ นารีบุรพาแผงนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 บาทนะครับ ต่อไป อันนี้นอกไม้นอกตู้นะครับ ส่วนมากจะเป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะ ต้นนี้ หลวงราชเสน่หานะครับท่านผู้ชมไซส์เบิ่มๆเลยอยู่ในกระถาง 5 นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 59 บาทนะครับสวยมากท่านผู้ชม บอนแข็งแรงนะครับ ต่อไปใครชอบบอนแดงสีเข้มนะครับ ใบแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่าเขื่อนป่าสักนะครับ ต้นนี้ 59 บาทนะครับ สวยมากๆเลยอยู่ในกระถาง 5 ครับ กระถาง 5 ต้นต่อไปนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ สวยมากท่านผู้ชม วันนี้ราคาพิเศษนะครับ บอนราคาพิเศษ 69 บาทท่านผู้ชม สวยมาก ใครชอบบอนชมพูนะครับ ต้นที่5ผ่านไปแล้วนะครับ จะเป็นบอนชมพูนะครับ ต้นต่อมานะครับดอนเจดี บอนเจดีเนี่ยจะเป็นบอนขาวนะครับ ขาวแบบนี้เลยสวยมาก แข็งแรงนะครับ ต้นนี้เอาไปราคา59นะครับ กระถาง5นะครับ กระถาง5ต้นต่อไปเป็นชื่อนามมงคลเพราะๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาจะแบบเป็นบอนโชว์กระดูกแดงนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ จะเป็นเหมือนถ้วยเนาะถ้วยเหมือน เขาชื่อว่าเรดคัพนะครับ เรดคัพ หรือว่า ช้อนซับนะท่านผู้ชมนี่สวยมากๆครับ อยู่ในกระถาง5บอนใบถ้วยนะครับ ต้นต่อมานะครับ เทพดาราท่านผู้ชมใบมีตำหนิตรงนี้นะเนี่ยครับต้นนี้ขออยู่ที่69นะครับ เทพดาราเป็นบอนแข้งนะครับ ต้นนี้กระถาง5เลี้ยงนอกตู้สวยๆเลยนะครับ นี้ก็ กระถาง5เหมือนกันนะครับ มหาชัยท่านผู้ชมต้นนี้ขออยู่ที่69บาทสวยมากๆครับ วันนี้ราคาเบาๆนะท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ นี่มีหลายต้นเลยนะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะครับ ดูกันต่อไปนะครับ มีท้ายคลิปบอนสีราคาเบาๆก็มีนะครับต้นนี้บอนนอกตู้นะครับ กระถาง5องค์หญิงทอฝันนะครับ สวยมากท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นนี้ขออยู่ที่69บาทครับ สีเทพารักษ์โอ้โหใบเยอะมากน้องใบเยอะมากครับใบร่วงยากมากท่านผู้ชม น้องแบงค์แนะนำต้นนี้สวยมาก จะเป็นบอนสี dark ๆเนี่ยครับต้นนี้ขออยู่ที่69บาทนะครับ บอนสีสาย dark จะแบบ กัดดำปิดๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม กำเนิดทรัพย์ บอนสีนามมงคลนะครับ สวยมากๆต้นนี้ขออยู่ที่79ครับ ใครชอบบอนนะครับมันน่าจะมี3ต้นอยู่ในต้นเดียวกันนะท่านผู้ชมสวยมากๆครับ มีลูกน้อยๆ1ต้นนะครับ แล้วก็ บอนสีม่านางพิมพ์นะครับต้นนี้จะเป็นม่านางพิมพ์ม่านางพิมพ์เขาจะเริ่มกัดจากข้างในนะครับ ออกมาเนาะม่านางพิมพ์สวยมากๆเดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูต้นแม่พันธุ์ม่านางพิมพ์ ส่วนต้นขาวๆนี่นะครับ น้องชื่อว่า เจ้ากรุงอังวะท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นฟอร์มกอสวยมากๆเลยต้นนี้ขออยู่ที่70บาทนะครับ70บาท โอ้โห ต้นนี้3ต้นคู่เลยท่านผู้ชม เอาไป79นะครับ มีต้นอะไรบ้างนะครับ มีจังหวัดระยอง โอ้โห บอนป้ายชมพูสวยมาก แล้วก็พญาหงส์นะครับ มีหูใต้ใบนะครับ พญาหงส์นี่ครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยครับ จะเป็นลูกไม้กัดหน้าเหมือนแบบทศกัณฐ์สวยๆนะครับ นี่ครับ แต่เป็นจุดขาวๆ นี่ครับ สวยมาก ต้นต่อไปไก่เมลีท่านผู้ชมไก่เมลี ไก่เมลีเอาไปราคา69 บาทนะครับไก่เมลีสวยมาก มีอยู่หลายใบแล้วนะครับนี่ครับตามนี้เลยเนาะไก่เมลี ต้นต่อมาผาซ่อนแก้วนะครับ สวยมากท่านผู้ชมเอาไป59แล้วกันนะครับ ตัวนี้59 บาท น้องชื่อว่าเพชรมนตรีนะครับนี่เป็นบอนสวยมากๆครับ ต้นต่อมานะครับท่านผู้ชมต้นนี้น้องชื่อว่า สีเบญจรงค์นะครับ นี่ครับต้นนี้เอาไปราคา59 บาทครับ โหต้นนี้สวยมากท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นนี้จะมีเขื่อนสิริกิติ์นะครับกับนายทองเหม็นเขื่อนสิริกิติ์จะเป็นใบแบบนี้นะครับ แล้วก็นายทองเหม็นก็นี่ต้นนี้ต้นคู่เลยเอาไป79 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับใครชอบนะครับเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะต้นนี้นะครับ ต้นนี้รักเอยนะครับรักเอยขออยู่ที่69 บาทนะครับรักเอย ต้นต่อมานะครับชายชนท่านผู้ชม ชายชนต้นนี้นะครับ70 บาทนะครับชายชน อาส่งไข่ท่านผู้ชมต้นนี้ สวยมากโอ้มันน่าจะมี2ต้นคู่ท่านผู้ชม อสงไขยฟอร์มกอและ2ต้นคู่สวยมากๆครับ ต้นนี้ต้นที่1นะครับอสงไขยต้นที่1ต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทนะครับนี่2ต้นคู่เลยฟอร์มกอสวยๆนะครับ ต้นต่อมา โอ้ต้นนี้ก็ฟอร์มกอเหมือนกัน นะครับราคา79 บาทเท่ากันนะครับมี2ต้นเนาะ พรสวงนะครับ79 บาทท่านผู้ชม ใบดกมากนะครับ สวยมากๆ จะเป็นแบบออกสีชมพูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้สวยมากๆครับพรสวง79 บาทครับ อันนี้ลาปีฟอร์มกอครับ ลาปีฟอร์มกอดูกอนึงมีกี่ต้นนะครับมีประมาณ3ต้นท่านผู้ชม เอาไป79 บาทครับ มาที่ถาดต่อมาท่านผู้ชมพันดาวพันดาวต้นนี้นะครับ120 บาทนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆครับ โหเล็บมังกรท่านผู้ชม ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะหยิกๆแบบนี้อ่ะนี่ครับ สวยมากท่านผู้ชมต้นนี้ขออยู่ที่69 บาทนะครับเล็บมังกรนะครับ อันนี้ ต้นนี้เป็นไม้นอกตู้แข็งแรงกระถาง5นะครับ จะกระถาง5ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้ากระถาง4น้องแมงจะบอกนะครับ ต้นนี้ศิลาเพชรนะครับ เอาไปไว้ที่วัดหรือว่าโรงเรียนได้เลยนะท่านผู้ชม น้องจะแข็งแรงนะครับ สวยมากๆนี่ครับ นี่ ใบน้องก็จะออกตลอดนะครับเป็นบอนที่แข็งแรงนะครับ ต้นนี้จุดสวยมากท่านผู้ชม นี่ให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย สวยมากต้นจริงนะท่านผู้ชมน้องแบงค์เชียร์เลยต้นนี้ ศิลาเพชรนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะครับไซส์ใหญ่แล้วสูงมาก อุ้ย สวยมากๆครับ น่าจะเป็น บอนที่มีหัวแล้วนะครับต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ เทพเทวานะครับท่านผู้ชม อ๋อเทวาสุวรรณท่านผู้ชมโทษทีนะครับ มีใบใหม่ออกมาด่างเหลืองสวยเลย ต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ ต้นนี้98 บาทนะครับต้นนี้สวยมากๆครับ เทวาสุวรรณนะครับ ต้นต่อมาท่านผู้ชม ต้นนี้น้องแบงค์ก็ชอบเหมือนกันนะครับ เทพหลงฤดูกับ ทรัพย์พูนผลนะ ต้นเลย80 บาท สวยมากท่านผู้ชม ต้นต่อมาครับมณีล้อมเพชรท่านผู้ชมสวยมากๆครับ นี่เขาจะด่างแบบนี้เลย สวยมากๆครับ กระถาง5นะท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทครับ ต้นต่อมานะครับ วิจิตรจินดาท่านผู้ชมหน้านี้ วิจิตรจินดาหน้านี้นะครับ ขออยู่ที่69 บาทครับ เพชรศรีปทุมครับท่านผู้ชมสวยมากเป็นบอนที่แข็งแรงนะครับ อยู่นอกตู้แล้วสวยๆเลย ต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจสามารถแอดไลน์แล้วก็บอกชื่อพร้อมราคามาได้เลยนะครับ อันนี้69 บาทนะครับ ในทองเหม็นอยู่ในกระถาง5ครับ แมงเขียต้นนี้สวยมากท่านผู้ชม ธาตุบางแก้วใบแบบสวยๆนะครับ ทรงนี้เนาะกับพลอยชมพู2ต้นคู่เลย ต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทนะครับ ใครอยากได้ฟอร์มกอนะครับฟอร์มกอ ถ้ายังไม่มีคน รับไปเนาะน้องแบงก์ก็จะเอาไปถวายวัดนะครับต้นนี้เอาไปเลี้ยงได้ทุกที่เลยนะครับปลูกที่โรงเรียนปลูกที่วัดสวยๆนะครับ หรือว่าโชว์หน้าบ้านเลยนะครับ จะเป็นฟอร์มกอนะครับต้นนี้ฟอร์มกอราคาพิเศษนะครับ ขออยู่ที่79 บาทนะครับน้องชื่อว่ากวนอู กวนอูนะครับนี่กวนอูสวยมากๆครับ ต่อไปเหลือกระถาง4แล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ต้นนี้ขออยู่ที่40 บาทนะครับ ต้นนี้เรืองพระนารายณ์นะครับ นางรากสดนะท่านผู้ชมสวยมากๆครับ น้องแบงค์ขายราคาเบาๆวันนี้ขออยู่ที่40 บาทนะครับ ต้นละ40นะครับ เอาไปใส่กระถาง6ได้เลยหงส์ดารุณนะครับ50 บาทนะครับ อันนี้หนุมานสืบมคากับนาคราชนะครับ49 บาท ไก่เจ้าเล่ห์ครับ ไก่เจ้าเล่ห์39 บาทครับ เพชรพระอุมาเพชรพระอุมาครับ2ต้นเลย ต้นนี้ขออยู่ที่49ครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ น้องแบงก์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ